สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาระมี เพราะเรามีสาระค่ะ ก็ต้องเรียกได้ว่ามีข่าวฉาวเข้ามาไม่หยุดหย่อนเลยนะคะ เพราะเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนเนี่ยสื่อเพิ่งจะเปิดเผยอีเมลการติดต่อระหว่าง Prince Andrew กับ Jeffrey Epstein นะคะ ที่มันเป็นเรื่องก็เพราะว่าอีเมลเนี่ยระบุปี 2011 ซึ่งมันขัดแย้งกับสิ่งที่ Prince Andrew เนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ใน BBC เมื่อตอนปี 2019 ซึ่งพระองค์ได้ยืนยันว่าพระองค์เนี่ยยุติความสัมพันธ์กับเอปสตีนอย่างเด็ดขาดตั้งแต่เมื่อปี 2010 แต่อีเมลเนี่ยมันระบุปี 2011 นะคะ แล้วนอกจากนั้นในอีเมลยังระบุว่าในข้อความนั้นนะพระองค์เขียนถึงเอปสตีนว่า "We are in this together and we'll rise above it" ก็คือประมาณว่าเราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกัน แล้วก็ยังมีข้อความแสดงความห่วงใยตัวเอปสตีนนะคะ ส่วนข้อความอีกอันหนึ่งที่เป็นที่ฮือฮาก็คือข้อความที่พระองค์พูดว่าที่พระองค์เขียนว่า "We will play some more soon" ก็คือเราจะได้มาสนุกด้วยกันต่อในเร็วๆนี้ เรื่องนี้ยังไม่ทันจางหายไปจากหน้าฟีดของโซเชียลมีเดียหรือตามสื่อต่างๆนะคะ ก็ปรากฏว่าวันที่ 21 ตุลาคมเนี่ยมันจะมีหนังสือของ Virginia Giuffre เนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นบันทึกความทรงจำของเธอชื่อว่า Nobody's Girl ซึ่งจะวางขายวันที่ 21 ตุลาคมเนี่ย Virginia Giuffre เนี่ยเธอได้ออกมาฟ้องร้องทั้ง Epstein แล้วก็ Prince Andrew เมื่อตอนปี 2021 นะคะ โดยในข้อกล่าวหาเนี่ยระบุว่าเธอถูกบังคับให้มีสัมพันธ์ทางเพศในขณะที่เธออายุเพียง 17 ปี ซึ่งยังเป็นผู้เยาว์นะคะ แล้วก็ Prince Andrew ก็ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหานะคะ ยังไงก็ตามเนี่ยปรากฏว่ามันมีการยุติคดีนอกศาล โดยเข้าใจว่าในปี 2022 นะคะ ซึ่งเข้าใจว่ามีการตกลงจ่ายเงินก้อนโตให้กับเวอร์จิเนีย ซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นจำนวนเท่าไหร่นะคะ แต่คดีก็ยุติไป แต่ปรากฏว่าเมื่อตอนเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ปี 2025 นี่เองเนี่ยเวอร์จิเนียก็ฆ่าตัวตายในบ้านของเธอที่ออสเตรเลียนะคะ คราวนี้ต้องอธิบายก่อนว่าหลายคนก็อาจจะสับสนว่าตกลงเวอร์จิเนียจูฟรีเป็นคนอเมริกันหรือเป็นคนออสเตรเลียกันแน่ ก็คือเธอเป็นอเมริกันโดยกำเนิด ก็คือเกิดในอเมริกัน แต่ว่าหลังจากนั้นเธอย้ายไปอยู่ที่ออสเตรเลียเป็นเวลานาน เพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่าเธอเป็นทั้งคนออสเตรเลียและเป็นคนอเมริกันนะคะ คราวนี้หลังจากที่เธอเสียชีวิตเนี่ยนะคะ ทางครอบครัวก็ออกมาแถลง ครอบครัวบอกว่าเธอจากไปด้วยการฆ่าตัวตาย หลังจากที่เป็นเหยื่อการล่วงละเมิดทางเพศและการค้ามนุษย์มาตลอดชีวิต ส่วนในหนังสือบันทึกความทรงจำของเธอนะคะ ในคำนำเนี่ยเขียนไว้อย่างนี้นะคะ ในคำนำของเธอเขียนว่า เวอร์จิเนีย จูฟรี จบชีวิตตัวเองในเดือนเมษายนปี 2025 เธอทิ้งบันทึกความทรงจำที่เธอเขียนขึ้นหลายปีก่อนที่เธอจะจากไป และระบุอย่างชัดเจนว่าเธอต้องการให้หนังสือเล่มนี้ได้รับการตีพิมพ์ Nobody's Girl เป็นเรื่องราวที่น่าติดตามและทรงพลังของหญิงสาวธรรมดาคนหนึ่ง ที่เติบโตขึ้นมาเพื่อเผชิญกับอุปสรรคอันยิ่งใหญ่ ตามหนังสือบันทึกความทรงจำของจูฟรีนะคะ กล่าวว่า จูฟรีได้เปิดเผยว่าเมื่อตอนที่เธออายุ 16 ปีเนี่ย เธอเริ่มทำงานที่สปา ที่รีสอร์ทมาราลาโกซึ่งเจ้าของก็คือโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย เธอก็ได้เจอกับกิสเลน แม็กซ์เวลล์ซึ่งเป็นสาวสังคมระดับสูงชาวอังกฤษ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยกิสเลน แม็กซ์เวลล์ก็แนะนำเธอให้รู้จักกับเอปสตีน ปัจจุบันเนี่ยเอปสตีนเนี่ยเสียชีวิตในคุกนะคะ ส่วนกิสเลน แม็กซ์เวลล์เนี่ย ก็ถูกกล่าวหาในกรณีจัดหาผู้หญิงให้มาบริการทางเพศและค้ามนุษย์ แล้วก็ถูก ต้องขังปัจจุบันเนี่ยถูกขังอยู่ที่รัฐเท็กซัสนะคะ ก่อนจะเล่าให้ฟังจากนี้ไปนะคะ ต้องขอชี้แจงก่อนว่า ข้อมูลต่อไปนี้มันเป็นไปตามรายงานจากสื่อ แล้วก็จาก หนังสือบันทึกความทรงจำของเวอร์จิเนีย จูฟรีซึ่งจะมีกำหนดวางขายวันที่ 21 ตุลาคมนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนื้อหาบางส่วนเนี่ยก็มาจากหนังสือความทรงจำของผู้เขียน ซึ่งยังไม่ได้รับการพิสูจน์ว่ามันมีความเท็จจริงประการใดตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเล่าเนี่ยมันก็จะเป็นไปตามสิ่งที่หนังสือแล้วก็สิ่งที่สื่อรายงานเอาไว้นะคะ โดยจะระบุว่าเป็นคำอ้างหรือเป็นไปตามหนังสือเข้าใจตามนี้นะคะ ในเนื้อหาต่อไปเนี่ย เธอก็ระบุว่า ทั้งเอปสตีนและแม็กซ์เวลล์เนี่ยจ่ายเงินให้เธอเป็นเงินจำนวน 15,000 เหรียญเพื่อบริการ Prince Andrew แล้วเธอก็ ระบุต่อไปในหนังสือเนี่ยนะคะ เธอบอกว่า Prince Andrew รู้ว่าเธออายุ 17 ปี เพราะว่าแม็กซ์เวลล์เนี่ย บอกให้ Prince Andrew เนี่ยลองทายอายุเธอ ซึ่งเธอก็ทาย ซึ่ง Prince Andrew ก็ทายว่าเธออายุ 17 ปี แล้ว เธอระบุว่า Prince Andrew ยังพูดต่ออีกว่า เพราะว่าเขามีลูกสาวที่อายุน้อยกว่าเธอเพียงนิดหน่อยเท่านั้นเอง ส่วนรูปภาพนะคะที่เป็นไวรัลกระแสไปทั่วตอนนั้นก็คือรูปของเธอที่ถ่ายคู่กับ Prince Andrew แล้วก็มีกิสเลน แม็กซ์เวลล์ยืนอยู่ข้างๆเนี่ย เธออธิบายว่าจริงๆแล้วตอนที่เธอถ่ายรูปครั้งนั้นเนี่ย เธอเอากล้องโกดักเนี่ยให้กับเอปสตีนช่วยถ่ายให้ เธอบอกว่าความประสงค์เวลานั้นเนี่ยเธอแค่ต้องการถ่ายรูป แล้วก็ส่งให้แม่ดูว่าเธอได้เจอกับบุคคลที่มีชื่อเสียงจริงๆ เท่านั้นเอง ไม่ได้มีเบื้องหลังอะไรมากกว่านั้นตอนที่เธอถ่ายรูป ข้อความที่ปรากฏในหนังสือของ Virginia Giuffre เนี่ยมันคงไม่สามารถยืนยันข้อเท็จจริงอะไรได้นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันมาจากความทรงจำของเธอ แล้วเธอก็เสียชีวิตไปแล้วด้วย แต่ที่แน่ๆเนี่ย ข้อความที่ปรากฏเนี่ยรายละเอียดขนาดนั้นมันก็คงจะสร้างความสั่นคลอนให้กับราชวงศ์อังกฤษแน่ๆ แล้วเราก็ไม่รู้ว่า King Charles จะจัดการยังไงกับเรื่องนี้ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตของ Prince Andrew เนี่ยมันจะ เป็นยังไงต่อไป เพราะเราก็รู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางราชวงศ์เนี่ยก็พยายามทำทุกวิถีทางนะคะ ที่จะลดกระแสลดเรื่องอื้อฉาวเหล่านี้โดยการลดบทบาทของ Prince Andrew ลงนะคะ ก็พยายามจะ ลดพระราชกรณียกิจต่างๆของ Prince Andrew พยายามไม่ให้ออกงานต่างๆนะคะ แล้วก็เมื่อปี 2022 เนี่ยก็มีรายงานข่าวมาว่าทางราชวงศ์อังกฤษเนี่ยให้งดใช้คำนำหน้าฐานันดรศักดิ์ที่เรียกว่า HRH กับ Prince Andrew แล้ว ก็มีข่าวตามในสื่อที่รายงานมาว่า King Charles เนี่ยอยากจะให้ Prince Andrew เนี่ยย้ายออกจากตำหนักที่พักRoyal Lodge ที่วินเซอร์ แต่ว่า Prince Andrew ก็ไม่ยอมนะคะ เพราะว่าพระองค์เนี่ยได้เซ็นสัญญาเช่าเป็นเวลา 75 ปี ซึ่งพระองค์เพิ่งเซ็นไปเมื่อตอนปี 2003 เนี่ย พระองค์ก็มีสิทธิ์ที่จะอยู่ต่อ King Charles เนี่ยอยากจะให้ Prince Andrew เนี่ยย้ายออกไปอยู่ที่ Frogmore Cottage ซึ่งเดิมเคยเป็นที่อยู่ของ Prince Harry กับ Meghan Markle นะคะ แต่ได้ยินว่า Cottage นี่อย่าเข้าใจนะคะว่าเป็นกระท่อม เพราะว่าเป็นบ้านขนาดใหญ่ขนาด 5,089 ตารางฟุตนะคะ มี 5 ห้องนอน 4 ห้องน้ำนะคะ เป็น estate ที่ไม่ได้เรียกว่าเล็กๆนะคะ แต่ว่า Prince Andrew ก็ไม่ยอมย้ายออกไป แล้วก็ตามข่าวก็ระบุว่าเนื่องจากว่าพระองค์เนี่ยก็ไม่ได้ออกงานที่เกี่ยวกับของทางราชวงศ์เนี่ยพระองค์ก็ถูกลดเงินประจำปีตามไปด้วย บางสื่อเนี่ยก็ถึงกับไปไกลถึงขนาดที่ว่าพูดทำนองที่ว่า King Charles เนี่ยคงต้องใช้ความระมัดระวังในการที่จะจัดการกับเรื่องของ Prince Andrew นะคะ เพราะว่ากลัวว่า Prince Andrew เนี่ยจะทำเหมือน Prince Harry นะคะ ก็คือไปเขียนหนังสือประเภท memoir เหมือนกันนะคะ แล้วถ้าอย่างนั้นมันก็จะยิ่งก่อความอื้อฉาวมากขึ้นไปอีกให้กับราชวงศ์อังกฤษนะคะ สรุปได้ว่าปีนี้เราก็คงจะไม่เห็น Prince Andrew ที่งานคริสต์มาสที่ซานดริงแฮมติดต่อกันเป็นปีที่2นะคะ ปีที่แล้วเนี่ย Prince Andrew เนี่ยไม่ได้ปรากฏตัวที่ซานดริงแฮม เขาบอกว่าเนื่องจากว่ามันมีสื่อรายงานว่ามันมีการติดต่อ ระหว่าง Prince Andrew เนี่ย กับบุคคลที่ ถูกกล่าวหาว่ามีการเชื่อมโยงกับ หน่วยข่าวกรองของจีน เพราะฉะนั้นปีนี้ทางราชวงศ์อังกฤษก็คงจะทำเหมือนเดิมก็คือขอให้ Prince Andrew เนี่ยอย่าปรากฏตัว เพื่อที่จะ ลดกระแสการต่อต้าน การถูกวิจารณ์ ความไม่พอใจที่มีต่อราชวงศ์อังกฤษนะคะ สุดท้ายเนี่ยก็มีสื่อบางสื่อเนี่ยหยอกล้อเล่นว่าไม่รู้ว่าพอหนังสือ Nobody's Girl เนี่ยออกมาแฉแบบนี้จะมีใครเหงื่อตกหรือเปล่า ถ้ายังจำกันได้นะคะ ตอนที่ Prince Andrew เนี่ยให้สัมภาษณ์กับ BBC ในตอนปี 2019 เนี่ยผู้ที่สัมภาษณ์เนี่ยได้ถามถึงประโยคที่เวอร์จิเนียเนี่ยพูดว่าเธอเต้นรำกับเจ้าชายแอนดรูแล้วเจ้าชายแอนดรูเนี่ยก็เหงื่อไหลด้วย ซึ่งเจ้าชายแอนดรูก็ปฏิเสธโดยทันทีนะคะ บอกว่าพระองค์เนี่ยมีภาวะพิเศษซึ่งไม่อาจจะมีเหงื่อได้ ซึ่งพระองค์ใช้คำว่ามันเป็น peculiar medical condition พระองค์จึงในขณะนั้นจึงไม่สามารถที่จะมีอาการเหงื่อไหลได้ เพราะพระองค์กล่าวว่ามันเกิดมาจากการที่พระองค์ได้เข้าร่วมในสงครามฟอล์กแลนด์นะคะ แล้วมีอาการที่เขาเรียกว่า overdose adrenaline ซึ่งทำให้พระองค์เนี่ยไม่สามารถมีเหงื่อออกได้ในขณะนั้น เราก็ต้องคอยตามดูกันต่อไปนะคะว่าหนังสือฉบับนี้จะเขย่าราชวงศ์อังกฤษสักแค่ไหน แล้วเราจะคอยมาอัปเดตกันต่อไปค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ